เป็น อ่ะ สบายดีสบายดีจ้า
สบายดี อ่ะ
มื้อนี้อันมากินข้าวกับป้ากับหลานเด้อจ้ะ
สบายดีสดีว่า
ไอ้ลาบซี้นเนาะ
วันนี้มีวัตถุดิบใหม่มาก
เออมีสตอ
สตอ กินแล้วปากคุณจะเหม็น
ผัก ยั่วๆด้วยจ้าลาบ ลุย หิวหิวหิวแห้งพี่น้องเฮ็ดเองแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊ะ
สำบายดีลูก
แซ่บ คำเดียวก็แซ่บแล้ว เพราะว่าไปใส่มา
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวมา
อืม คุณคน แบบบ่
วันนี้แปลงนายกี่กลางวัน
ยำบ่เรียบร้อยอย่าบ้ากันนะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ เอามาเอามา
เอา
เยอะมากเยอะมาก
ไปใช้
แป๊บนึง
แล้วก็ ห่อนพี่น้อง
อ๋อน้ำมันได้หน่อย
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องมั่ว เที่ยงเลยมั้ง
อย่ามาจับมือข่อยเด้อมือข่อยมันข่อยใส่น้ำมันมานิดหน่อย
อืม
ขอเลี้ยติดมือใส่ลงบา ถ้าน้ำมันมาก
ยับเข้ามา
บ่ติด อันเนี้ย
อืม
ท่าท่าท่า
อ
อร่
ร่อย
อย
หอม ยังไม่ มะเขือพวง มีสตอนำพี่น้อง สตอมีบ่ใหญ่มัน
เห็นได้ย่ากินแล้วปากก็จะหอม
อืม
นี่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 เส้นของโปรดเลย
อืม
ไปจ้า
พี่น้องกินข้าวเที่ยงกันหรือบ่จ้า
อ๋อเป็นกินดีกิน
บ่ได้ถ่ายตอนอัน
ตอนเฮ็ด
ตอนเฮ็ดลาบด้วยพี่น้องเอ้ยหิวแฮะ แต่ว่าก็มีคลิปเก่าๆอยู่จ้ะที่ว่าเฮ็ดให้เบิ่ง
จะเป็นการซีลแบบฝาพลาสติกค่ะ แล้วก็ตัวฝาตรงนี้นะคะจะเป็นฝานิรภัยแบบสูญญากาศก่อนที่ขวดจะถูกเปิดออกจะไม่สามารถกดลงได้นะคะ เพื่อไม่ให้มีอากาศเข้า แต่เมื่อคุณจะดื่มก็ มาดูปริมาณเนื้อรังนกกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโบกี้จะเทให้คุณผู้ชมดูคือต้องบอกว่าเทออกมาคือ
คุณหนูเกิม
นี่คือรังนกขวดละ 45 บาท
บ่หิวค่ะไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่หั่นดอก
เล่นโบกี้45 บาทเนื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอแน่นมาก คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมถามตัวเองดูคุณจ่ายในราคาขวดที่แพงกว่า 45 บาท แล้วเนื้อไม่ได้แน่นเท่านี้หรือเปล่า ถ้าใช่วันนี้เปลี่ยนมาลองทานบอนแบคเพราะว่าโบกี้คือชอบมากจริงๆอ่ะขอดม
มะเขือพวง
เป็นยังไงเป็นยังไง
หน้าสดๆเลยพี่น้องเอ้ยหน้าดำ
คือกลิ่นมันสดชื่นมากแล้วก็คือไม่
ๆแดด
ว่าแล้วขอชิมเลยแล้วกันน่าทานจริงๆ
ฮ้อนแฮง
ได้ทานรังนกสดชื่นสดชื่นดูดิ
มื้อจ้ามาเด้อ
อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมคุณมีความสุขแบบโบกี้
พี่น้องชาวไทยชาวลาวเนาะ
ซื้อ3แถม2นะ
ชาวไทยชาวลาวกินได้เบิด
อืม
คุณผู้ชมพูดคำเดียว
คนแสบได้กินได้เบิด คนอังกฤษคนลาวคนไทย
ไม่คาว
เชียงใหม่เชียงราย
จริงๆใครที่ชื่นชอบรังนกอยู่แล้ว
อัน คนอันต่างประเทศอะพี่น้องเพิ่นเขามามิดนะนะ
ทานกับของหวานก็ได้
แต่ข่อยก็อ่านบ่ออกนะข่อยงูเพราะว่าอันบ่ได้เรียนภาษาอังกฤษเนาะ
ทานกับของหวานที่คุณชื่นชอบลองเปลี่ยนเมนูกาแฟตอนเช้าๆเป็นรังนกใส่กับของหวานที่คุณชอบสิเสิร์ฟให้ตัวคุณเองก็ได้คุณพ่อคุณแม่อุ้ยท่านยิ่งชอบท่าน happy แน่นอนใช่แล้วคุณผู้ชมอย่างโบกี้เนี่ยชอบขนมไทยมากๆบิงซูก็ชอบเนี่ยเปิดฝารังนกนะคะ
<laughs>
แต่ว่าก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นทุกคนเนาะที่ว่าอันเขามาติดตามเนาะเลยเนาะ
อะไรก็ตามนะคะ
เขามาเป็นเพื่อนเนาะ
เนี่ยลงไป เนื้อเยอะมากเยอะแล้วทำให้ของหวานที่คุณชอบอยู่แล้วน่ากินมากขึ้น
แต่ว่าอันก็ผู้ใดตอบช้าตอบไวก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิพยายามเข้าไปอะนะ
มีสีสันมากขึ้น แล้วก็เพิ่มอรรถรสในการทานมากขึ้น นี่เชื่อไหมเด็กวัยรุ่นหลาย
แซ่บ
ๆ คนวัยทำงานนะก็เปลี่ยนจากดื่มกาแฟมาสลับทานเป็นรังนกแล้วนะคุณผู้ชม สดชื่นอร่อยมากคุณผู้ชมจริง ๆ นะ ใครที่อยากจะซื้อรังนกเอาไว้ตุนได้รีบตุนเพราะว่าวันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ให้เยอะแล้วก็คุ้มค่ามากๆอร่อยโบกี้
กินกับข้าวเหนียวคักพี่น้องเอ้ย
confirm เลย ใช่คุณผู้ชมแล้ววันนี้มิ้น confirm อีกเสียงเรื่องของความคุ้มค่า
ยิงปลาแดก
ครั้งที่ 3 แถม 2 รวมแล้ว 5 กล่องใหญ่ 30 ขวดค่ะคุณผู้ชมที่คุณจะได้ไป
นกก็มาเลยลูก อ๋อ
วันนี้ซื้อ 1 เซตไม่คุ้มอะมิ้นบอกเลย ซื้อไปเลยหลายๆเซตทานเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เราส่งมอบความห่วงใยนี้
อันคนต่างชาติเพิ่นเข้ามาข้อยก็ได้แต่บอกอันส่งแต่อันให้เพิ่นนะพี่น้อง
ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่คุณรักของคุณก็ได้ค่ะมั่นใจได้เลยคือปกติแล้วเนี่ยต่างประเทศเขาจะชอบรังนก
เดิ บๆ แต่ว่าอ่านบ่ออก
การที่เขาชอบหมายความว่าอร่อย คุณภาพดีแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เราคนไทยด้วยกัน ได้ทานรังนกคุณภาพแล้วราคาคือไม่แพงเลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมวันนี้รีบกดค่ะอย่างที่บอกไปความห่วงใยมีให้กันได้ทุกๆวันไม่ต้องรอช่วงเทศกาลแล้ววันนี้โปรโมชั่นสุดคุ้มคุณต้องรีบโทรแล้วนะคะ เราจัดส่งให้คุณถึงหน้าบ้านด้วยไปส่งหน้าบ้านคุณ
ปลา
อันนี้ก็
พ่อคุณแม่ก็ได้นะ ใช่หมดเวลาของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บอลนี่ก็ใกล้สิไปส่ง ไปหาพ่อแล้วล่ะ แต่เมื่อเขาโรงเรียนบ่ลูก ประมาณอาทิตย์นี้แหละเนาะป่าไปส่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นเขามึง
จากกระบอกห้องแป๊บเดียวก็ได้มาขอกล้อง
อ่า
จากกระบอกถึงหรอก มีโทรศัพท์อยู่ก็ติดตามช่องเพิ่น
เข้ามาอยู่ เอามาอยู่เนี่ยเพิ่นเห็นเนาะ เป็นห่วงร้านอยู่จ้ะเดี๋ยวสิไปส่งเขาโรงเรียนเนาะ ย่านโควิด ไปรับมาตั้งแต่อันปิดเทอมพุ่นเนาะล่ะ
ยันพ่อบิด
บ่ทันได้เจอหน้าพ่อเป็นเท่าใดเดือนนี่เด้อนะพ่อก็คิดฮอดเด้อน่ะ
ซื้อของแบบพอนั่น
คือหยังหรอ
น้ำยาย้อมผมสีดัง ของบาฟิกกะ พวงกุญแจ
โอ้
กุญแจตลา
คือฮอดพ่อ ภาวนาบ่ให้เป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะให้เขาโรงเรียน ไปส่งอยู่พุ่นล่ะอยู่ไสอยู่บางนาเนาะ พี่น้องข้าวเหนียวเบิดเลย
หาเงินร้ายจ้ะ ตอนอาทิตย์กับนาจะไปรับมา
อวยพรให้ร้านได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
เอาแบบ
โอ้แซ่บ
แบบ แต่แห้ง
<laughs> อันข้าวเหนียวติดมือเพิ่นเพิ่นมาป่าเดี๋ยวขออันอย่าถามเด้อเพิ่นว่าเพิ่นไปเอาน้ำมันทามือ
แต่มันก็ยังติดอยู่คือเก่า
<laughs> ก็ยังติดคือเก่า
ต้องใช้ว่าเป็นเมเล็กมันเมเล็กดูดเขา
เออ
เขาบ่เร็วอ่ะ
เร็วเขา หมกบ้านเฮาเอิ้นหมากผักไซเนาะคนไทยเพิ่นเอิ้นมะระขี้นกเนาะ
จะกี่ชาติยังไงผมก็รอคุณ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดตามทีวีเขาหมดน่ะเอ้า
อืม เย่
อ๋อที่สอง เหมือนกับอยู่ กินข้าวเหนียวกับลาบนี่มันสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นสดชื่น มันแซ่บนะกินอิ่มเขานะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรส ระหว่างผมก้องกับคุณสา ขอบคุณทุกคนนะครับเพื่อนๆนะฮะงานฟรีก็มากินกันนะครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งร้านเดี๋ยวจะไปปิดได้เถอะ
อืม
ว่าหิวเขากินเขาเด้อ
อืม
กินเดี๋ยวจังเบิ่งดุ
เป็นเพื่อนผม ขอบใจมากนะเพื่อน ขอบใจมาก ขอบใจมาก ขอบใจ ขอบใจมาก อุตส่าห์มางาน ไม่เจอ
อ้าว
เบิ่ง ลุงเท่งลุงหม่ำลุงหมงค่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่ได้เจอกัน
สามชา
มาก
นาน นี่คือ เจ้าสาวผม ไม่ใช่นางสาว แต่เขาคือนางฟ้า ท่านผู้มีเกียรติครับ
ฝนสิตกเด้อพี่น้องเด้อ
ในช่วงนี้ผมอยากให้ทุกท่าน มองความสวยความงาม
ว่าเขาป่าเบิดเหรอ
ของสตรีสาวคน
เอา
แบ่งครึ่งแล้วจ้ะ
นี้ อย่ากระพริบตานะครับ
อืม
ปรบมือให้กับ
แบ่งให้เนี่ย
คุณ สาวของผมตบเลยครับ
อืม
พอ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 
จานบางใหญ่อะพี่น้อง
ขอโทษ อาทิตย์หน้าจะเดินถึงไหม
เจ๊น่ะ กินไปดินไป
แซ่บ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮ้องเพลงตามทีวีผมพี่น้องเอ้ย
รอนานไหมกว่าจะถึงตรงนี้ คุณก้อง จะกี่ชาติยังไงผมก็รอคุณ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดน้ำ กัดพริกโดดไป
คุณเหมือนเดิมตลอดนะคุณก้อง
กินบ่เรียบร้อยอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ
ยังไงฉันก็เป็นของคุณ เหรอดีใจมากที่ได้เจอคุณ
มันบ่แซ่บนะคันกินแบบ
แต่งงานกับคุณ ผมสัญญาคุณนะว่าผมจะรักษาเบาหวานคุณให้หาย เริ่มดีขึ้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะพาไปนครนายกพาไปกินบะหมี่พี่โหน่ง ไม่เอาอะอยากไปเดินตลาดเท่งมากกว่า
เมื่อจะดินป่าสิกินข้าวเหนียวบ่เด้อ
อย่าไปคนมันเยอะ ไปร้านโหน่งดีกว่าคนไม่มีเลย
เอา หอมแดง
อยากไปเดินตลาดเท่งอ่ะเขาบอกโจรเยอะอ่ะ เขาบอกเดินลูกค้าเดินกำกระเป๋าแน่นเลยอ่ะ คนมันเยอะอ่ะ ญาติเยอะเธอมาหมดยัง อ๋อคือจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากเชิญใครมากมายอ่ะก้องเพราะว่า ฉันก็รู้ว่าคุณกับพี่ชายของฉันน่ะ เอ็ดดี้อ่ะไม่ถูกกับคุณ
พี่น้อง
ก็อาจจะไม่ชอบ
เดี๋ยวเฮาอันสิลาคลิปไปอัน
คงดูแลเธอไป
พอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน10กว่านาทีนะความจำ
โทรศัพท์
โทรศัพท์มันเต็มแม่นบ่
อร่อยอร่อยแล้วแล้ว
เอาลองบันโซ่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 พี่น้องมึงกัน
ไอ้
เดี๋ยวละเอาข้าวเหนียวมายบ อ่ะ
เอาไปเอาไป
อร่อยพี่น้องเนาะ
บาย
ฝากช่องมันเด้อ
ฝากกดติดตาม subscribe
เบิ่งจอ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องอ้อมของบรรยายด้วย เจ้าของช่อง
ร้านฝากเหรอ เลิฟเลิฟ สบายดีจ้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีนำแน่ลูก